ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่นะคะ หลังจากที่ทานข้าวแล้วนะคะ นะทำข้าวกับน้ำพริกเจนะคะหน่อไม้ต้มนะคะ อ่ะ เรียบร้อยพอดีได้ยินเสียงป้าดาบอกเจอเห็ด เจอเห็ดอะไรเนาะน้องจำปาก็มานั่งเฝ้าป้าดาน่ารักจังเลย นะคะเอ้าได้ยินเสียงใครแก๊ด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  เออ โอ้โหได้ยินเสียงใครแก๊ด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 เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้าเนาะ จ้ะ อ่ะแวะป้าดาก่อนป้าดาเจออะไรคะ
มาเปิดดูเห็ด
อ้าวไหนไหนอยู่ตรงไหน
นี่ไงที่ที่เอาดินมาใส่ไว้แล้วมันลูกโตเลยนะเอ็น
ไหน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 
เมื่อกี้น่ะลูกเล็กๆนี่ขาวจั๊วะเลยนี่นี่
โอ้โหลูกโต
ลูกใหญ่แล้วนี่นี่
ปาด นะคะหนึ่งเม็ดนี่ก็กรีดลั่นทุ่งเลยบอก
เอา
อืม
มันมีหลายอยู่แต่ว่าอยากอันนั้นมันไม่ไม่อยากจะเปิดเยอะ
<laughs> โอ้ย
นี่ไงดอกนี้ก็โตนะนี่
นั่นนั่นนั่นแกพูดสิจนเราตื่นเต้นเลยพี่น้องดู
นี่นี่แอนดูสิตอนนั้นน่ะเม็ดเล็
ว่าโอ้
กๆอยู่เลยนะนี่
โอ้ยโตแล้วครับพี่น้องไหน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 
เออโตแล้วขาวจั๊วะเลยนี่นี่
โอ้จั๊วเลยสองเม็ด
แต่ว่า เออมันก็เยอะอยู่
อ่ะสองเม็ดอ่ะปิดไว้ปิดไว้
แต่ว่าปิดไว้
อันนี้ค่ะเม็ดหนึ่ง
อืมมันกำลังโต
เออเอากำลังโตให้เขาเจริญเติบโตแล้วกันเนาะ
ความจริงมันเยอะอยู่
เออเออเออ
แต่เราไม่อยากควัดถ้าควัดแล้วมันจะขึ้นมา
เดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ย อุ้ยเราเหมือนกับเห็นเห็ดแดงอยู่ตรงนั้นน่ะป้าดา
เหรอ
นั่นน่ะไปเร็ว
ไปไป
ไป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 เห็ดเห็ดเห็ด
เดี๋ยวควัดดูนี่ก่อน ตรงนี้น่ะมีเยอะนะตรงนี้น่ะ
นี่นี่ป้าดาตรงนี้ก็มีเด้นี่
เออ
เนี่ย เนี่ย
ที่ไม่ดาฝั่งนี้มันโตหรือยังไม่รู้มันจะ
นะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแบบธรรมชาติ ในพื้นที่นะมีเห็ดขึ้นแล้ว เห็ดแดงป้าดา เร็ว ป้าดาเร็วเห็ดแดงขึ้นแล้ว โอ้ ป้าดาเร็วเร็ว เนี่ยมันขึ้นโอ้ป้าดา โอ้โอ้นี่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 ป้าดาเร็วโอ้เราเราไม่สนใจร่มแล้วร่มลอยแล้วพี่น้อง <laughs> ป้าดา
ใจหมดเลย
เร็ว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 โอ้นี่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 ปาดพี่น้อง
ใจหมดเลยโอ้
โอ้ โอ้
โห
โอ้
ว้าว โอ้โห คอยก็ว่าอยู่ ว่าถ้ามันแดดนะ มันจะออกเยอะ
ก็ใช่ไง
เออนี่
เอ อเอ้าป้าดาไม่เห็นบ่
ยังเพราะว่าเห็นแต่ดอกเดียวนี่นี่ เห็นแต่ดอกเดียวอันนี้แหละก็เลยว่าโอ้เดี๋ยวมันแดดก่อนมันก็จะออก
โอ้ ป้าดาโอ้กล้วย
ฮะ โอ้ยต้นนั้นหักไปเลย
สวยมาก เดี๋ยวเดี๋ยวดูที่อื่นดูที่อื่นก่อน
นี่ นี่ เอฟ ซี
โอ้โหกรีดลั่นทุ่งเลยครับพี่น้อง
นี่ ไม่ได้ขอสิมาแกงพัก
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นจุ่มเป็นจุ่มเป็นก่ออยู่
เออ
เป็นจุ่มเป็นจุ่มเป็นกองอยู่เลย
นี่ไง เดี๋ยวป้าดาต้องให้มันขึ้นก่อนไหม
เอาแล้วเห็ดคอนทังยาชีเก็บตรงไหนล่ะ
อะ ฮะ ฮะ
เห็ดคอนทังยาชีเก็บตรงไหน
เอาจากแล้ว เออ
พอดีอยู่ในตู้เย็นเขาจะเอาไว้แกงรวมกัน
เออ เอฟ ซี ป้าดาน่ะเขาเห็นแค่ดอกนี้
อุ้ย บึ้งพี่น้อง
แต่ว่าแกไม่เห็นดอกที่แอดแอนเห็นอยู่ตรง่นู้นไง
นี เดี๋ยวมันจะบานขึ้นมาแล้วนะนี่
เออมันออกเยอะมากเลย
โอ๊ยเป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่ผู้
เออเอา
เอาเดี๋ยวให้มันบานก่อนเนาะ
<laughs> เออเอาเอาหยังไปปิดมันเอาหยังไปปิดมันไว้
มองนี่นะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เออ
จุ่มนี่หก
เออหกเอา
เจ็ด
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
สิบห้าโอ้
สิบ
เห็ดเหลืองด้วย
อืม
นี่ค่ะจุ่มจุ่มสวยมากเลยนี่
เออเห็ดนะเบ๊
<laughs> เห็ดเบ๊ะ
เดี๋ยวให้มันบานก็ยังมาเก็บไปแกง
มาเร็ว โอ้โห นี่นี่สิบห้าสิบหก
ข่อยก็เห็นแต่ดอกนี่แล้วข่อยก็เลยว่าโอ้ยมันมีดอกเดียวอยู่เดี๋ยวมันผิดขึ้นมาอีก
เอ อ ไม่ไม่คือ คือป้าดานะเขาไม่เห็นกองนี้
นี่นี่นี่มันยังอีก
นี
กล้องไห
ขึ้นอยู่
่
นลูก
นี่อีเบ้นี
นี่เบ๊ะไม่เห็นบ่
่
เห็ดอะไรนี่น่ะ
เห็ดแดงน้ำมา
เห็ดแดง
โอ้เห็ดแดงน้ำหมาก
นะเอฟซีนะตื่น
เออให้มันอันนั้นก่อน
โอ้นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้ยมันยังไม่โต
ตื่นเต้นกันทั้งนาเลยเจอเห็ด
เออให้มันให้มันโตก่อน
<laughs>
ให้มันโตก่อนตอนเที่ยงยังมาเก็บไปแกง
อีเบ๊ะกล้วยกล้วยบนบนหัวอีเบ๊ะสวยมากเลย
แกงใส่เห็ดค่อนทั้ง
เนาะสวยมากเลยกล้วยสวยมากเลย
เห็ดแดงเห็ดแดง
นะตื่นเต้นกันหมดเลยนะพี่น้อง
เห็ดแดงน้ำหมาก
ประตู
ไปเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเก็บ
ไปดูเห็ดตรงเหลืองเห็ดเหลืองตรงนั้นไป ไปเร็ว
เอานี่เห็ดอะไรแอน
เออ
ดอกใหญ่แท้
โอ้ โอ้ ปาด
โอ้
เห็ด
กินได้บ่
เห็ดขี้งัวหรือเห็ดขี้ควาย
วายเออโอ้ยดอกใหญ่มากเห็ด
อันนี้เห็ดขี้ควายหลังแตก
ปาดกินได้ไหมเนี่ย
บอยเบะกินได้ปะ
ใครกินแล้วก็
ปาดป้าดานี่เห็ดอะไรนี่
เห็ดลิ้นจือ
โอ
โอ้้อันนี้อย่ากินนะอันตรายนะได้ฝังนะ
อืม
แต่เก็บไปต้มได้นะแอน
อะ
เห็ดลิ้นจือนี่
บอเอาเอาไปไปเจ้าต้มกินเด้อ
เออ ต้มเป็นยานะเออต้มกินนะ
จ้ะ เออเออเออข่อยไม่กินดอก ไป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 ตรงนั้นศาลาเหลืองศาลาเหลือง
ไป
ไปไป เดี๋ยวเรามาหาเห็ดตรงนี้อีกนะพี่น้องไป
จะหาเห็ดค่อนทางอยู่นี่นะ
อืม
ย่าชี้เก็บเห็ดค่อนทางอยู่ตรงไหนเนาะ
เนี่ยค่ะเห็ด โอ้โหนะเดี๋ยวเรามาดูตรงโคนนี้อะต้องเปิดก่อนเด้อ อืม มีไหมเนาะมีไหมเนาะ
ไม่มีเลยแอนเนอะมันต้องกวาดใบไม้ออกก่อนให้มันขึ้น
เออ เออเออ
กวาดใบไม้ออกเห็ดมันถึงจะออกนะ
เออใช่ใช่
เพราะมันใบไม้ปิด
เดี๋ยวดูก่อนนะคะว่าตรงนี้มีไหม
ใบไม้ปิดอยู่มันเลยไม่ออกเพราะว่ามัน เออนั่นเห็นอยู่กระตอมหนึ่ง
อุ้ย <laughs> เห็นก้อนหินนึกว่าแต่เห็ด
ดูดูดู ดูวิธีหาเห็ดนะ
<laughs> ไปไม่มีหรอก ตรงนี้ปกติมันจะมีเห็ดออกเต็มเลย นะ
ไม่มี
ไม่มีเนาะ
ขึ้นไปแถวนี้แหละ
เออเออ
มันต้องรอให้แดดก่อนเนาะ
อ่ะต้องรอแดดเนาะเออเออไปไปปาดพี่น้องโอ้โหดอกไม้งาม
เออมันต้อง ดอกไม้
อุ้ยดอกไม้งามจริงๆโอ้ย เอฟ ซี ปะตื่นเต้นกันทั้งโคกหนองนาเลยโอ้โหป้าดาป้าดา
อะไร
โอ้ดอกนี้สวยมาก
ทางนี้สวยกว่า
โอ้โหดอกนี้สวยจริงๆ
ทางนี้สวยกว่า
เฮ้ยว้า โอ้โหพี่น้องดอกไม้สวยมากเลย
เมื่อวานนี้แม่ดาเอาหญ้าได้แล้วครึ่งหนึ่งเหลืออีกครึ่งหนึ่ง
เออเออเออ จ้าจ้า
นี่
โอ้ยดอกไม้สวยงามมากมากเลยเนี่ย
ดอกไม้ก็จะสวยนะ สวยเนาะ
โอ้สวยจริงๆเออเอาเอาเอา
จะเก็บไปทำพันธุ์อยู่ ให้มันให้มันแห้งก่อน
โอ้โหสวยมากๆเลยนะตะลึงตะลึง
ตะลึงตึงตึงตะลึงตึงตึง
อ่ะป้าดาตะลึงนะฮะดอกไม้
ตะลึงกับความสวยความงามของดอกไม้นะคะที
เออ ไปไป ไปอืม
ส่วนลุงพันธุ์ก็ตัดหญ้าอยู่ โอ้โหต้นไม้โตไวจังแอน
ตกใจหมด
เอ้าใส่ปุ๋ยแล้วลุงบอกว่าให้ใส่ปุ๋ยดอกไม้จะได้โตไว
<laughs> ทำงี้
โตไวจริงๆนี
ลองทำงี้ดิ โอ่
โตแล้ว
้
ออกดอกแล้วนะคะเอฟซี
โอ้ยออกดอกแล้วสวยงามมากต้นไม้
นั่นไงดอกมันสีเหลือง
อ่ะ
แม่ดาคิดว่ามันไม่มีดอกที่ไหนได้มันมี
อ่ะ อ่ะตอนนี้แดดมาแล้วค่ะแดดมาแล้ว
แดดมาแล้วเราไม่กลัวเรากลัวฝน
เออแดดมาแล้วแล้วก็ฝนโปรยๆเอออ่ะนี่ก็เยี่ยมมาดูเห็ด
เรากลัวฝนตอนนี้น่ะ
อ่ะ ตรงไหนมีอีกตรงไหนมีอีก
เห็ดเหรอ
เออ
มันไม่มี มีแต่หญ้า
มีแต่หญ้าบอก
มองไปทางไหนก็มีแต่หญ้า
อืม
เราต้องรีบกำจัดหญ้า เพราะว่าเห็นไหม
ไปไปไป
ดึงออกแล้วก็ขึ้นดึงออกแล้วก็ขึ้นหญ้า
อืมเอาหน้าฝนเนาะ
เดี๋ยวจะเอาดอกไม้มาหว่านใส่ใหม่
เอออ่ะไปเดี๋ยวเดินชมก่อน
นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
อ่ะ ไป ปาดป้าดาทำซะโล่งเลยตรงนู้น อ่ะโล่งแล้วนะคะทุกคน นี่ค่ะเราไปทำโรงทานกลับมาป้าดาจัดซะเรียบเลย น่ะโล่งโปร่งๆเลยไอ้อ่านึกว่าแต่นางอะไรนะ ป้าดานางอะไรน่ะ นางอะไรที่ใส่ดอกไม้อ่ะ ฮะ
โอ้
โอ้โหสวยจังเลย
นางอะไรสวยจังเลย โอ้โห
ไม่น่าเชื่อว่าแม่คำใสจะเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้นะพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ
อ้าวก็มาหา
ฮะ
้ย
มันสวยก็เหน็บเลย
นางอะไรนะ นางอะไรนะ
นางดอกไม้ในวรรณคดีหรือเปล่า นางอะไรเนาะเอฟซี
เห็นมันสวย
ลูลูลาล่าก็ไม่ใช่เนาะ
อืม เออเออไม่ใช่
อะไรวะ
ตกใจหมดเลยค่ะ เอฟ ซี อ่ะขำๆนะพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวจะบอกว่าแม่คำใสเปลี่ยนไป
อ่ะ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดี